เจ้าหน้าที่ตรวจสอบการชุมนุมกลุ่มต้านพรบนิรโทษกรรมพบผู้ชุมนุมมีท่อน้ำเลี้ยงค่ะด้านสอรส.เตือนผู้ชุมนุมนะคะห้ามบุกรุกทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นพื้นที่ประกาศพรบความมั่นคงหลังมีกระแสข่าวนะคะว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมซึ่งแกนนำอาจนำผู้ชุมนุมนั้นบุกทำเนียบรัฐบาลค่ะ นายชัยเกษมนิติสิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุส่วนตัวเห็นด้วยกับร่างพรบนิรโทษกรรมแม้สมาชิกวุฒิสภาจะแถลงคว่ำร่างดังกล่าวและเชื่อมั่นกฎหมายดังกล่าวจะทำให้ทุกฝ่ายปรองดองกันได้โดยขอให้ทุกฝ่ายศึกษารายละเอียดก่อนวิพากษ์วิจารณ์ ขณะที่นายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ยอมรับถึงการส่งเจ้าหน้าที่ศูนย์สืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบการชุมนุมกลุ่มต่อต้านพรบร่างพรบนิรโทษกรรมพบการดำเนินการที่จัดตั้งเป็นขั้นเป็นตอนและมีท่อนำเลี้ยงที่ชัดเจน ขณะที่ผลการประเมินสถานการณ์ของสอรส.แม้ยังอยู่ในความสงบนะคะและตำรวจยังดูแลได้แต่มีคำเตือนผู้ร่วมชุมนุมกรณีการข่าวว่าจะมีการยกระดับและไปชุมนุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลว่าบริเวณทำเนียบนั้นเป็นพื้นที่ประกาศตามพรบความมั่นคงใครฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีทันทีค่ะ